ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำลูกหนี้เจ้าหนี้ Item ค่ะ มาที่ลูกหนี้ ฐานข้อมูลนะคะ เพิ่มแก้ไขทะเบียนลูกหนี้ค่ะ กดเพิ่มค่ะ ใส่รหัสของลูกหนี้นะคะ ชื่อค่ะ จากนั้นนะคะ กดบันทึกค่ะ ต่อมานะคะ มาที่เจ้าหนี้ค่ะ ฐานข้อมูล เพิ่มแก้ไขทะเบียนผู้จำหน่ายหรือเจ้าหนี้ค่ะ กดเพิ่มค่ะ รหัสนะคะ ชื่อค่ะ กดเซฟนะคะ ต่อมานะคะ มาที่สต็อกค่ะ Item ฐานข้อมูลนะคะ เพิ่มแก้ไขรายการสินค้าวัตถุดิบค่ะ กดเพิ่มค่ะ รหัสสินค้านะคะ ชื่อค่ะ ราคาทุนมาตรฐานนะคะ มาหน้าที่สองนะคะ หน่วยนับมาตรฐานค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ